สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับโคมพันธุ์ ตุลากัน วันนี้ตอนเย็นนะคะโคมพันธุ์ที่ ทำ บัวลอยสาคูค่ะพี่น้องนี่ โคมพันธุ์ปั้นเป็นก้อนแล้วโคมพันธุ์ก็ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็น้ำกะทิ อันนี้ก็เป็นน้ำเชื่อมค่ะ มาเลยค่ะ ตอนแรกก็ ใส่น้ำกะทิเลย เปิดไฟ นี่ค่ะ ใส่น้ำกะทิก่อน ตั้งน้ำกะทิ ก็ไม่ต้องให้ แตกมันมากหรอก ไม่ใช่ผัดพริกแกง <laughs> วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง วันนี้อยากกินของหวาน อ้วนอ้วนโคมพันก็ได้ แห้งแต่อ้วนแห้งแต่อยากกิน นี่ค่ะ น้ำกะทิ ใส่ลงไปเลยค่ะน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมโคมพันด้วยค่ะ ล้างด้วยน้ำกะทิ นี่ค่ะ ล้างด้วยน้ำกะทิ จะได้ของด้วยค่ะพี่น้อง เกลือก็ปลายนิ้วหยิบ เกลือปลายนิ้วหยิบ ต้องใส่อยู่แล้วค่ะทำของหวานใส่นิดนึง ใส่เกลือปลายนิ้วหยิบ นี่ค่ะพี่น้องปลายนิ้วหยิบซ้ำเนี่ย ปลายนิ้วหยิบ นิดนึง เสร็จแล้วใส่เลยค่ะ ใส่ไอ้นี่โคมพันเลยปั๊บนี่ค่ะ ไอ้บัวลอยโคมพัน ก้อนใหญ่อย่างน้อยเด้อค่ะพี่น้อง ปั้นเองเด้อค่ะพี่น้องนี่ ปั้นเองบัวลอยโคมพัน ก้อนใหญ่มือมาเลย ปั้นตามใจฉัน นี่ค่ะ มากินกันเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำกะทิเดี๋ยวใส่น้ำกะทิก่อน น้ำกะทิต้องใส่ให้มันมัน ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้เสียดายบ่มีอันนั้นเนาะ ไม่มีใบเตยพี่น้อง ถ้ามีใบเตยแล้วแจ๋วเลยนะเนี่ย แต่ไม่มีใบเตยถ้ามีใบเตยแล้วสุดยอดเลย ต้มก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ต้มให้เข้าๆกันก่อน ที่ขวดใหญ่ ใช้ไม่หมดแล้วก็ไปเก็บในตู้เย็น ไม่นานหรอกพี่น้อง เดือดแล้วก็ ปรุงเลย เพราะว่า สาคูครูพันธุ์ต้มสุกแล้ว สาคูต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไม่นาน อร่อย ฝีมือครูพันธุ์นี่แหละค่ะ ให้เดือดแล้วก็ปรุงเลย วันนี้ครูพันธุ์ใช้น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมสำเร็จรูปด้วยค่ะพี่น้อง ถ้าเราใช้น้ำเชื่อมสำเร็จรูปก็ เราไม่ต้องได้เคี่ยวน้ำตาล สุกเร็ว สุกเร็วค่ะ โอ้หน้าตาน่ากินพี่น้อง หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะดู สาคู รุ่นพิเศษ ให้เขาเดือดสักหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการอุ่นน้ำกะทิก็แล้วกัน แต่จริงๆแล้วถ้าของหวานน้ำกะทิก็ไม่ต้องให้สุกมากหรอกเขาจะไม่อร่อย เพราะว่ายังไงเขาก็ใส่น้ำกะทิสดอยู่แล้วของหวานมันจะอร่อยกว่า โอ้น่าทานน่าทานน่าทาน เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟจบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วด้วยค่ะ ก็ตักได้ประมาณ2ถ้วย โอ้ได้เยอะกว่านี้อีกนะเนี่ย ได้เยอะอยู่พี่น้อง คำพันธุ์ปั้น แป๊บเดียว หลังเลิกเรียนนะคะ เดี๋ยวจะเหยาะน้ำกะทิอีก โอ้โห แซ่บเลยค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะถ้วยที่หนึ่ง เดี๋ยวจะเหยาะน้ำกะทิอีกอยู่นะคุณ ตักถ้วยนี้ก่อน ทำกินง่ายๆ ก็ต้องไปซื้อกินกับพี่น้องประหยัด ถ้าเราซื้อเนี่ยก็แพงนะ อันนี้สาคูโคมพันทำแค่ ครึ่งซองเอง เนี่ย สาคูครึ่งซอง ทำไม่เยอะเลย เดี๋ยวจะเอาน้ำกะทิหยด ตักน้ำกะทิน้ำอันนี้ออกเองเนี่ยนะ เดี๋ยวจะใส่เอาคุริขากล้องไว้ทางไหนคะ เดี๋ยวนะคะ จะใส่น้ำกะทิ ใส่พูนๆขึ้นมาเนี่ยโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวนะ ใส่น้ำกะทิสด อันนี้จะเป็นน้ำกะทิสดนะคะโรยหน้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ค่ะ น้ำกะทิสดโรยหน้า นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กะทิสาคูบัวลอยสาคูโคมพันตุลากันค่ะพี่น้อง รสแซ่บเลยค่ะหวานมันค่ะอันนี้เป็นเมนูของหวานโคมพันด้วยค่ะ วิธีการก็ง่ายๆก็คือเราก็ นำสาคูมาพรมกับน้ำสะอาดเนาะ น้ำสะอาดเอาแช่ไว้สักประมาณ 2-3 นาทีให้น้ำเข้ากับสาคูดีๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อนปั้นเป็นก้อนแล้วก็ตั้งน้ำร้อนเดือดๆแล้วก็นำสาคูลงไป ก็ พอสาคูสุกเขาก็จะลอยขึ้นมาเองแล้วก็ตักสาคูขึ้นมาก็มาใส่ในน้ำเย็นมาน็อกในน้ำเย็นก็เสร็จค่ะแล้วทีนี้เราก็มา ต้มน้ำ ตัวนี้ค่ะเอาน้ำเชื่อมใส่กับน้ำกะทิเลย ไม่ต้องใส่น้ำก็ได้ค่ะเพราะว่าน้ำเชื่อม น้ำกะทิอะไรก็มีน้ำเยอะแยะแล้วแล้วก็จะอร่อย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราไปพบกับคลิปหน้าคลิปหน้าครูพันธุ์จะกินรับประทานอาหารเย็นกับครูฤทธิ์วันนี้นะคะ มีเมนูข้าวเหนียวด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ